มาดูเรื่องราวดีๆนะคะ ที่ 5 องค์กรธุรกิจชั้นนำด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนระดับสากลเนี่ยเขาร่วมกันในการสร้างพลังบวกค่ะคุณผู้ชมเขาสร้างแพลตฟอร์มความร่วมมือเพื่อผลักดันทศวรรษแห่งการปฏิบัติ ถือว่าเป็นการยกระดับงานนะคะ Sustainability Expo ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอาเซียนเป็นปีที่ 3 แล้วนะคะ กับการเปิดพื้นที่ให้กับบริษัทชั้นนำแล้วก็องค์กรต่างๆ ทั้งในประเทศไทย แล้วก็ต่างประเทศรวมกว่า 100 แห่ง มาร่วมงาน แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญ ผู้นำองค์กรธุรกิจกว่า 150 ราย ที่มาร่วมให้ความรู้แล้วก็แลกเปลี่ยนทัศนคติบนเวทีเสวนา เพื่อให้ความรู้ความเห็นแล้วก็เปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมงานได้สัมผัสเทรนด์นวัตกรรมเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับความยั่งยืนในทุกมิติ ผ่านนิทรรศการ เวทีสัมมนา แล้วก็เสวนา ตลอดจนหลากหลายกิจกรรมนะคะที่เหมาะกับคนทุกเพศทุกวัยภายใต้แนวคิดพอเพียงยั่งยืนเพื่อโลกค่ะ ทางด้านของนายฐาปนสิริวัฒนภักดีกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน เปิดเผยถึงการจัดงานในครั้งนี้นะคะ งานนี้ก็คือ SX 2022 ยังคงยึดโมเดลแล้วก็หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาเป็นแนวทางในการจัดงาน แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจ ให้นำไปประยุกต์ใช้ในด้านต่างๆ ให้เกิดความยั่งยืนในบริบทของสังคมไทยจาก 5 องค์กรธุรกิจนะคะ นั่นก็คือบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน หรือว่า GC บริษัทไทยยูเนียนกรุ๊ปจำกัดมหาชนนะคะ บริษัท SCG จำกัดมหาชน แล้วก็บริษัท Fraser Property จำกัด ใครที่สนใจอยากให้ไปดูงานนี้นะคะ คุณผู้ชมเป็นหนึ่งงานดีๆ ที่เขาจัดนิทรรศการดีมากๆ SX 2022 ไปได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 2 ตุลาคมนี้ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะ
อืม
คือต้องบอกเลยว่านี่มันคือเทรนด์ของโลก
ใช่
องค์กรต่างๆของประเทศไทยเราก็ไม่ตกเทรนด์เราเดินหน้าเพื่อที่จะทำให้การพัฒนาอะไรต่างๆของประเทศเนี่ย ไปได้กับที่บนโลกใบนี้ที่ระดับนานาชาติเขาทำกัน
ถูกต้อง เพราะที่สำคัญไม่ว่าธุรกิจจะเติบโตยังไงนะครับเรื่องของสิ่งแวดล้อมก็ต้องยั่งยืนด้วยเหมือนกั่นนะครับเพราะฉะนั้นก็ไปชมนิทรรศการก็ได้เมื่อวานนี้มีโอกาสได้ไปงานด้วยเหมือนกันก็นิทรรศการสวยงามมากคุณผู้ชมและที่สำคัญเดินทางง่ายด้วยรถไฟฟ้าใต้ดินก็ถึงด้วยเหมือนกันนะฮะ
ใช ใช่ ค่ะ นะ